โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับก็ทุกคนวันนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยไม่ได้มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าอย่างที่โพสต์ไปเมื่อวานนะครับก็ต้องดูแลยายนิดนึงนะครับทุกคนอันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับทุกคนคือยายของผมเนี่ยปวดหลังครับแล้วก็ไปหาหมอนวดแถวบ้านนี่แหละแล้วหมอนวดแถวบ้านเนี่ยอาจจะนวดผิดจุดนะครับจึงทำให้กล้ามเนื้ออักเสบนะครับก็เลยต้องอยู่เฝ้าดูอาการของยายผมนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะทุกคนอันนี้ต้องขออภัยก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้อะไรเงี้ยก็น่าจะมีคลิปอยู่บ้างแล้วนะครับทุกคนโอเคในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องความรู้ที่ผมได้ทำการทดสอบและก็รู้มาละกันนะครับทุกคนก็มันจะเป็นเรื่องของปืนอะไรที่ดีกว่ากันปืนอะไรที่ดีกว่าที่สุดในสายนั้นสายนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแบไตให้ทุกคนดูทั้งหมดเลยนะครับว่าปืนอะไรมันดีไม่ดียังไงแล้วข้อเสียของปืนแต่ละปืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าขอมันจะเป็นปืนแบบฮิตๆละกันนะปืนบางปืนที่มันยังไม่ฮิตแล้วยังไม่มีการลองเล่นผมอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเป็นสายๆเป็นหมวดๆไปแล้วกันนะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยดูเผินๆไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วโคตรมีประโยชน์นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามีประโยชน์มากนะครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาเรื่องปืนนะครับเนื่องจากว่าผมก็มีความรู้นิดนึงละกันนะครับอยากจะมาบอกทุกคนนั่นแหละวันนี้โอเคนะครับโดยปืนเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด6สายพันธุ์นะครับ <laughs> เรียกเป็น6สายพันธุ์ได้ไหมเนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือ Assault Rifle นะครับคือผมจะอธิบายแบบนี้ดีกว่าผมจะไม่เจาะลึกถึงเรื่องปืนกลเป็นปืนกลหนักกลเบาอะไรอย่างนี้นะครับมาทำให้หลายคนเนี่ยงงนะครับเอาเป็นว่าเราพูดแค่เจาะลึกเรื่องเกมพอละกันนะครับโอเคผมจะพูดยังไงดี Assault Rifle เนี่ยมันจะเป็นปืนกลในลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับมันจะเป็นลักษณะปืนอยู่ในระดับกลางไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับมันอยู่ในระดับกลางเลยครับก็คือ Assault Rifle เนี่ยมันเป็นปืนที่เราเนี่ยยิงในระยะกลางได้ใกล้ได้ไกลก็ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละปืนด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็อยู่ในสายกลางแล้วกันใครที่เน้นในการยิงในระยะกลางอะไรแบบเนี้ยคือ Assault Rifle ตอบโจทย์มากๆนะครับต่อไปก็จะเป็น Sniper ครับก็ตรงจุดครับยิงในระยะไกลครับแต่ตอนนี้ก็ยิงใกล้กันสนั่นเมืองครับกับ Arctic 50เลย โอเคต่อไปก็จะเป็น LMG ครับ LMG นี่จะพูดเป็นยังไงดีเป็นปืนอยู่ในระดับสูงแล้วกันนะครับสูงก็คือในระดับไกลนะไม่ใช่ว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นนะแต่ครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะไต่แรงในช่วงนี้นะครับผมมีทริคจะมาบอกทุกคนแน่นอนครับโอเคเดี๋ยว LMG นะครับมันจะเป็นปืนที่เน้นในการยิงระยะไกลนะครับไกลแล้วก็กลางไปซะส่วนใหญ่เลยนะครับในระยะใกล้อาจจะสู้กับ SMG ลำบากครับผมทุกคนส่วนต่อไป SMG ครับ SMG เนี่ยมันจะเป็นปืนกลเล็กนะครับยิงในระยะใกล้นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีการปรับแต่งปืนได้ใช่ไหมมันมีระบบการสปิดเข้ามาใช่ไหมครับมันก็สามารถยิงในระยะกลางได้บ้างบางปืนก็ยิงในระยะไกลได้เลยทีเดียวนะครับต่อไป shotgun ครับ shotgun นี่ใกล้จ๋าเลยครับคือลูกซองนั่นแหละยิงในระยะใกล้มากๆเลยนะครับทุกคนโอเคต่อไปอันสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันคือสายอะไรนะครับซึ่งมันจะมีปืนอยู่กระบอกเดียวนะครับก็คือคาราโบนั่นเองนะครับซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเป็น sniper คล้ายๆกับคา 98 นะครับยิงในระยะไกลไม่ค่อยโหดอะตอนนี้คือผมรู้สึกว่าคาราโบมันยิงในระยะไกลสู้ sniper อื่นไม่ได้นะครับดูจาก damage ก็อยู่ที่ 81 นะครับนัดหนึ่งไม่ตายแน่นอนนะครับโอเคถ้าทุกคนเข้าใจถึงเรื่องปืนแต่ละชนิดไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยกระบอกไหนดีบ้างนะครับในสายนั้นๆนะครับผมจะยกตัวอย่างแค่ 3 อันดับนะครับในสายปืนนั้นๆนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสายแรกกันเลยดีกว่าก็คือ Assault Rifle ครับ
ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ
หา นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ด้วยอันดับ3เนี่ยทุกคนผมให้เป็น HBR A3 ครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเคืองใจกับใครหลายๆคนที่แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมปืนแบบนี้มันดีหรอพี่โอเคครับผมจะมาบอกถึงเรื่องข้อได้เปรียบอะไรต่างๆด้วยนะครับทุกคนผมจะดูแค่2อย่างนะครับที่ทำให้ปืนเนี่ยเราดีขึ้นแล้วก็เล่นจริงๆนะครับเล่นจริงๆไม่เหมือนผมตอนอัดคลิปนะครับคือตอนอัดคลิปผมบู๊แหลกมากๆแต่ตอนไต่แรงจริงๆเนี่ยทุกคนต้องใช้แบบสมาธิเยอะมากกว่าเดิมนะครับต้องแบบล็อกบ้างต้องอยู่นิ่งๆบ้างบางทีก็ล็อกยิงในระยะไกลบ้างนะครับซึ่ง Assault Rifle ในตอนนี้นะครับคือมามากๆนะครับมาพอๆกับ LMG เลยก็ว่าได้เนี่ยทุกคนก็อันดับ3เนี่ยผมยกให้เป็น HBR A3 ครับซึ่งทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่า damage ของมันเนี่ยอยู่ที่ 41 นะครับผมจะให้ทุกคนดูแค่ damage และก็อัตราการลั่นกระสุนนะครับซึ่ง damage ของมันอยู่ 41 เลยทีเดียวนะครับซึ่ง damage มันค่อนข้างที่จะสูงมากนะเรายิงไปแค่ 3-4 นัดในระยะกลางเนี่ยก็ถือว่าตายแล้วมันแรงมากๆแต่มันก็แลกมากับปืนนี้มันมีแรงดีดพอสมควรนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็อัตราการลั่นกระสุนของมันอยู่ที่ 70 เลยนะครับถ้าเราแบบแต่งดีๆแล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยคือมันดีมากๆนะครับจริงๆแล้ว 2 กระบอกนี้นะครับผมเล่นมาไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับกับ ICR 1 แล้วก็ HBR A3 นะอันนี้ก็ลองไปเลือกดูแต่ว่าผมจะให้เป็น HBR A3 ก่อนละกันนะครับส่วนกระบอกที่2นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับโอ้โหก็คือ DRH นั่นเองนะครับซึ่งกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนที่ damage สูงมากนะครับสูงมากแล้วก็ <coughs> ยิงงัดกับ LMG ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับสบายเลยจริงๆนะอัตราการลั่นกระสุนถ้าเราแต่งมาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่านะครับสูงกว่า 50 แน่นอน แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยมันไม่ได้มากนะครับสำหรับปืนนี้มันคล้ายๆกับ LMG เลยก็ว่าได้นะครับแต่เรื่อง damage เนี่ยสูงมากๆครับอยู่ที่ 47 เลยทีเดียวนะครับแล้วเวลาที่เรายิงแบบอกขึ้นไปเนี่ยคือ damage ไม่ต่างกับหัวเลยครับปืนกระบอกนี้ อันนี้คือความลับเลยนะคือยิงอกยังไงให้เหมือนยิงหัวก็ปืนนี้แหละครับยกให้เป็นอันดับ 2 ในสาย Assault Rifle ครับอันดับ 1 คงไม่ต้องเดาหรอกครับ <laughs> ดู damage ก็รู้ครับ 49 โอ้โห สุดจัด คือปืนนี้มันโกงนะครับ ตรงที่ว่ามันมีระยะ damage ที่ค่อนข้างไกลนะครับเวลาที่เราแต่งมาแล้วก็อัตราการลั่นกระสุนก็ไม่ได้ช้ามากเหมือน LMG ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ damage อยู่ที่ 49 คือปืนนี้เป็นปืนที่ผมยกให้เป็น OP คู่กับเดี๋ยวเป็นคู่กับ LMG แล้วกันเดี๋ยวจะไปบอกนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปืนที่ดีที่สุดในสาย Assault Rifle ในปัจจุบันใน patch ปัจจุบันดูวันที่ด้วยนะ เฮ้ย ดูคลิปนี้เนี่ย คือ ASM10 คือ god โคตรๆครับ ผมให้อันดับ 1 ครับ ต่อไป sniper ครับผม อันดับ 3 นะครับ ผมให้เป็น Locust นะครับ เพราะว่าปืนกระบอกนี้ซูมเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะซูมเร็ว แล้วก็ใครที่เล่นแบบในระยะใกล้ เอ้ย เสียงอะไรอะ โห เสียงอะไรเนี่ย ก็มันเป็นปืน sniper ที่ค่อนข้างซูมเร็วนะครับ แล้วก็ยิงอกก็มีโอกาสตาย 100% นะครับ แต่ว่าถ้าโดนแขนขาเนี่ยอาจจะไม่ตายบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ผมให้อันดับ 3 เพราะว่าข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะยิงไปแล้วเนี่ยไกลๆโอกาสตายน้อยครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเปอร์เซ็นต์โดนขาแขนสูงมากนะครับ ก็เลยยกให้เป็นอันดับ 3 แล้วกันนะครับ อันดับ 2 ก็ติดๆกันเลยครับ ก็คือ DL Q33 ครับผมโอ้โห คือ damage snipe เนี่ยเราไม่ต้องไปดูหรอกครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์การตายแล้วก็ระยะ damage เอ้ยระยะการยิงนะครับ ซึ่งกระบอกนี้คือโอเคครับ คือมันดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาที่เราซูมแล้วเรายิงแบบเหมือน Arctic อะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับ 2 แต่เวลาที่เรายิงเนี่ยคือ DLQ เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนคือ DLQ เนี่ยโหแบบซูมโคตรช้านะครับ ช้ากว่า Arctic เยอะมากๆนะ แต่ในตอนนี้เนี่ย DLQ กลับซูมเร็วกว่า Arctic ใช่โอ้งงนะครับ แต่ DLQ นะครับ เวลาที่เรายิงในระยะใกล้หรือใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยิงอกขึ้นไปแน่นอนถ้าเล่น sniper นะครับ ก็ยกให้เล่นปืนนี้ดีกว่าที่จะเล่น Arctic ละกันนะครับ ซึ่งปืนนี้ดีกว่า Arctic แน่นอนถ้าใครยิงเกินอกนะครับ เพราะว่ามันซูมเร็วกว่านั่นเองครับ อันดับหนึ่งก็หนีไม่พ้นครับเพิ่งรีวิวไปก็คือ Arctic 50 นั่นเองนะครับ ทุกคนดูดิ คือมันโกงตรงที่ว่ามันมีของแต่ง magazine ที่เพิ่ม damage 107 นะครับ คือยิงตรงไหนก็ตายครับ ยิงตรงไหนก็ตาย ซูมก็ไม่ได้ช้ามากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อัตราการลั่นกระสุนของมันก็สูงกว่า sniper อื่นก็พอสมควรนะครับ เวลาที่เราซูมไปแล้วยิงแบบรัวๆ burn ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีมากๆครับ damage 107 อันดับ 1 แน่นอน แต่ข้อเสียนะครับก็คือว่าเรา ถ้าเราไม่ได้ใส่ FMJ นะครับหรือปลอกกระสุนทองแดงอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ คือถ้าเรายิงแบบไม่ใส่เจ้าตัว FMJ เนี่ยก็ไม่สามารถยิงตายในนัดเดียวได้นั่นเองนะครับทุกคนแต่อันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆเวลาที่เราแบบพลาดนะครับยิงทะลุแต่ว่าโดนตัวแล้วมันไม่ตายอะไรอย่างนี้นะครับก็จะใช้ก็ได้แต่ว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับทุกคนส่วนต่อไป LMG ครับผมบอกได้เลยว่า LMG เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกได้ยากมากๆครับบอกยากมากๆในสมัยก่อนเนี่ย S36 ครับคือที่1 number one ของโลก Call of Duty ในตอนนั้นๆนะครับทุกคนทันไหมมีใครทันตอนที่ช่วง S36 บูมบ้างครับ <laughs> โคตรโหดโคตรโกงครับคือผมรีวิวไปแล้วใครอยากตามไปดูคลิปเก่าก็อาจจะมีอยู่นะครับทุกคนก็ลองตามไปดูผมเล่น S36 ได้นะครับโอเคอันนี้ก็มี 3 อันดับครับแต่ว่า 3 อันดับเนี่ยอยู่ในทุกปืนของ LMG เลยนะครับทุกคนก็คือว่าอันดับ 3 เนี่ยจะมี S36 UL 736 แล้วก็ M4 LMG ครับอันนี้เนี่ยผมยกให้เป็นอันดับ 3 หมดเลยนะครับซึ่งเหตุผลก็ลองไปเล่นกันดูครับทุกคนจะได้รู้อันนี้ผมบอกจากการแบบใช้เล่นแบบรู้เลยจริงๆอะไรแบบนี้นะครับอันดับ 2 ก็เป็น RPD ครับ RPD นี่ถือว่าค่อนข้างแบบอัตราการลั่นกระสุนสูงมากในสาย LMG แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับเวลาที่เรายิงในระยะไกลเนี่ยนิ่งมากๆครับนิ่งแล้วก็แรงด้วยนะครับอันนี้ผมยกให้เป็นอันดับ 2 เลยนะครับส่วนอันดับ1นะครับก็เป็น Chopper แน่นอนนะครับไม่มีอะไรแบบจะก้าวข้ามขีดจำกัดของแกไปแล้วเว้ยเพื่อน <laughs> คือ โคตรเกลื่อนและโคตรแรงโคตรดีนะครับดีมาแบบโอ้โหจะ 2-3 ซีซั่นเลยมั้งเนี่ยคือจัดเกินก็อัตราการลั่นกระสุนของมันนะครับก็อยู่ที่ 75 ครับเยอะสัสๆแรงมากๆครับ damage 40 แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนสูงอะไรแบบเนี้ยโอ้คือปาดไปตรงไหนก็ตายยิงทะลุก็โคตรแรงครับอันนี้ผมยกให้เป็นอันดับ 1 เลยนะครับ Chopper ต่อไป SMG นะครับ SMG นี่ผมค่อนข้างที่จะตอบยากนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายกันมากนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าบอกจากความรู้สึกของผมเลยกันว่าอันดับไหนเป็นปืนที่ดีบ้างนะครับเอาเป็นว่าอันดับ 3 นะครับผมยกให้เป็น QQ9 ครับ damage ของมันก็สูงอัตราการลั่นก็สูงนะครับแต่ว่า รู้สึกว่า damage ดูในกราฟเนี่ยสูงนะแต่เวลาที่เราไปเล่นจริงๆเนี่ยมันจะ drop กว่าตอนที่ผมยกให้มันเป็นลูกรักเว้ย <laughs> คือตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเบาลงพอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับทุกคนในอันดับ3เนี่ยผมก็ยังยกให้ QQ9 นะครับส่วนอันดับ2นะครับ SG40 ครับแน่นอนนะครับผมรู้สึกว่าปืนนี้คือมัน ถึกมากยิงในระยะไกลก็ได้ยิงในระยะกลางก็ได้นะครับเป็น SMG ที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆเวลาที่เราเจอ LMG หรือ SMG แต่ผมแบบขอซุบซิบก่อนได้ไหมว่าซีซั่นนี้เนี่ย SMG โคตร น่าสงสารครับเป็นอะไรที่โคตรน่าสงสารนะครับ LMG กับ Assault Rifle มาแรง SMG นี่แบบตกต่ำมากๆนะครับก็ SG40 ยกให้เป็นอันดับ 2 ครับอันดับ 1 ครับหนีไม่พ้นนะครับ Fennec ครับ อันนี้นี่หนีไม่พ้นจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่โคตรที่จะแรงแรงมากเล่นกระบอกเดียวก็แรงนะครับเล่น2กระบอกก็แรงเป็นอะไรกับมันวะเนี่ยคือตอนนี้ก็มีคนเล่นเยอะมากๆนะครับเล่นไปดวลกับ sniper Assault Rifle LMG เล่นได้หมดนะครับแต่ต้องอยู่ที่ไหวพริบแล้วก็ปรนิพานไม่ใช่อะไรนะแนน โอเคก็ประมาณนั้นแหละทุกคนก็ยกให้เป็นอันดับ1แล้วกันนะครับส่วนต่อไป shotgun ครับผม shotgun นี่ก็ตอบยากอีกและคือ shotgun นี่ผมแบ่งให้เป็น2อันดับละกันนะครับก็อันดับที่2เนี่ยก็จะมี BY15 แล้วก็ HS0405 ครับก็เป็น2กระบอกนี้นะครับทุกคนนี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นลูกซองที่เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ damage อยู่ที่100เลยทุกคนดูดิคือแรงมากนะครับในระยะไกลถ้ามันไม่มีลดทอนระยะการยิงอะไรเงี้ยคืออันนี้จะ OP มากๆแต่ว่าเวลาไปเล่นเนี่ยค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับ BY15 นะครับผมก็เลยยกให้เป็น2กระบอกที่คล้ายๆกันนะครับอันนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่ผมไปลองเล่นจริงๆแล้วนะครับเลเวลปืนอาจจะไม่ได้ขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้เคร่งไงอันนี้ผมไปลองเล่นแบบจริงๆนะครับส่วนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะผมยังยกให้เป็น KRM 262นะครับเพราะว่ายิงในระยะกลางได้ครับมันมีเรื่องของการแต่งปืนเนี่ยแทรกเข้ามาใช่ไหมมันทำให้ลูกซองกระบอกนี้เนี่ยโคตร OP และตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่นะครับเวลาเล่นด่านยึดจุดอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าด่านวางระเบิดเนี่ยก็ค่อนข้างเจอบ่อยนะครับสำหรับ KRM 262นะครับยกให้เป็นอันดับ1สำหรับสาย shotgun ครับส่วนต่อไปอันสุดท้ายนะครับก็ผมจะแบ่งให้เป็น3อันดับนะครับก็หาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมบอกได้เลยว่าคาร์โบยังเล่นไม่ได้นะทุกคนเก็บไว้ในคลังก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันถ้ามันแบบกลับมานะครับทุกคนเด้อโอเคนะครับผมโดยข้อสรุปของเราในวันนี้นะครับผมจะบอกปืนกลนะครับคือ sniper เนี่ยยังไงก็เป็น Arctic อยู่แล้วนะครับที่ดีที่สุดแต่ผมจะมาบอกปืนที่ดีที่สุดในเกมนะครับที่เป็นสายปืนกลนะครับไม่ใช่ sniper นะครับผมยกให้เป็น แดนแดนแดน ASM10 ครับผมโอ้โหตบมือ <laughs> คือ ASM10 เนี่ยครับผมจะบอกยังไงดี คือบางคนเนี่ยอาจจะค้านใช่ไหมครับว่า Chopper เนี่ยดีกว่า แต่ผมต้องพูดถึงมุมลึกๆเลยนะครับ คือว่า ASM10 เนี่ยเวลาที่เจอในระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างที่จะชนะ Chopper ได้ดีมากๆนะครับทุกคนอัดตัวคือโคตรแรง Chopper แบบไม่มีเวลาจะมาหือหาเลย แต่ว่าถ้าดักเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ว่า ASM10 เนี่ยครับยิงในระยะไกลโคตรแรงครับระยะกลางก็แรงมากๆ แล้วเวลาที่ยิงเนี่ยสามารถลากแบบเจาะทะลุกำแพงแบบโคตรแรงนะครับแรงมากๆครับทุกคน ASM10 ผมยกให้เป็นอันดับ1สำหรับเกม Call of Duty Mobile ของเราในซีซั่นนี้ครับผมโอเคโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกวันนี้ผมก็มาบอกเรื่องของปืนอะไรที่มันดีไม่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะอัพ rank นะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอให้ขึ้น Legendary ในทุกๆซีซั่นนะครับและได้กรอบรูปสวยๆมานะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับผมด้วยนะครับถ้ายายผมหายดีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย